กลับเข้าสู่รายการ Gift Winner กันอีกครั้งค่ะ และตอนนี้เรายังคงอยู่กับคุณสาธินี เบนนิปา ผู้บริหารระดับ Grand Paradise ค่ะ กับหัวข้อแรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีน เราไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
เอาล่ะเมื่อตัดสินใจก้าวเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้รับ นะคะสิ่งที่ได้รับจากกิฟฟารีนเนี่ยต้องเรียกว่ามันเหนือความคาดหมายจริงๆเมื่อกี้เล่าให้ท่านฟังดิฉันอยากจะทำอพาร์ตเมนต์ดิฉันต้องกู้ตั้งสามสิบแปดล้านและดิฉันต้องผ่อนเดือนละสี่แสนในขณะที่รายได้ห้าสิบห้องห้องละ ห้าพัน แค่ สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมคะใช่ไหมนะคะโอ้โหนะคะแค่คิดเนี่ยมันก็มึนแล้วนะคะเอาโครงการเอาโปรเจกต์เก็บไว้เหอะนะคะไม่ต้องพูดแล้วนะคะแต่เมื่อมาทำกิฟฟารีนดิฉันเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกับทุกท่าน ห้าเดือนแรกของการก้าวเข้าสู่ธุรกิจ เข้าใจโครงสร้างทำงานตามโครงสร้าง ตอนดิฉันเริ่มต้นธุรกิจนะคะ หัวใจมันร่ำร้องละหัวใจมันบอกว่าอยากทำอยากทำ ดิฉันทำไงทราบไหมคะดิฉันขอเบอร์โทรศัพท์คุณหมอต้อยจากพนักงานศูนย์ปัตตานี พนักงานศูนย์ก็มองดิฉันหัวจรดเท้าอย่าลืมนะดิฉันเป็นแม่ค้าสภาพของความเป็นแม่ค้าก็คือจะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆน้ำหนักประมาณแปดสิบกว่ากิโลนะคะก็ลองนึกภาพตามนิดนึงนะคะอ้วนๆใหญ่ๆผมฟูๆนะคะหน้าตาไม่แต่งคิ้วไม่มีนะคะ <laughs> เป็นเป็นคนไม่มีคิ้วนะคะแล้วก็จะใส่เสื้อตัวใหญ่ๆแล้วกางเกงขาใหญ่ๆแล้วก็กระเป๋าคาดเอวใบใหญ่ๆแล้วมีหลายซิปอ่าแม่ค้าแม่ค้าเดินไปแล้วบอกน้องขอเบอร์คุณหมอต้อยหน่อยเดอ่านะคะสไตล์แม่ค้าไงนะคะน้องเขาก็ ไม่มีครับ ไม่เชื่อหรอกเป็นไปได้ยังไงเออนี่นี่พูดอย่างนี้จริงๆนะไม่เชื่อหรอกเป็นไปได้ยังไงนะนี่ศูนย์ของบริษัทแล้วทำไมไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของนะคะน้องเขาบอกไม่มีครับไม่มีน้องเขาคงกลัวดิฉันมากกว่าดิฉันว่านะคะเขาเลยไม่ให้อย่างไม่รู้เป็นใครนะคะเพิ่งมาสมัครเมื่อวานวันนี้จะขอเบอร์นะคะปรากฏว่าคุยอยู่นานขอเถอะอยากจะคุยกับเจ้าของบริษัทนะคะเขาก็ให้ เขาก็ให้ตื้อเขาอยู่นานมากเลยพอให้ปุ๊บวิ่งกลับบ้าน เอาละนับหนึ่งถึงร้อยโทรหาเจ้าของบริษัทก่อนอยากทำกดโทรศัพท์หาคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันชื่อสาธินีนามสกุลเบญนิปานะรายงานตัวเรียบร้อยดิฉันอยู่จังหวัดปัตตานีค่ะอยากทำกิฟฟารีนจริงๆเลยค่ะคุณหมอคุณหมอตอบหนูได้ไหมคะว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยเมื่อไหร่หนูจะมีรายได้เดือนละแสน ถามไปเพราะอยากได้เงินเยอะๆแล้วอยากจะได้รับคำยืนยันจากเจ้าของบริษัทว่ามันได้จริงไหม หมอต้อยก็บอกว่านิ่งไปนิดหนึ่งคงงงนะคะ อ๋อหมอคิดว่าถ้าคุณเข้าใจโครงสร้างนะแล้วทำงานตามแผนอย่างถูกต้องนะขยายเครือข่ายที่ถูกต้องจริงๆนะปีหนึ่งได้แน่เลยคุณสาธินีแสนหนึ่งอะนะคะนี่คุณหมอต้อยโอเคค่ะคุณหมอขอบคุณไม่รู้จะถามอะไรเพราะไม่ได้ลงมือทำงานแค่อยากรู้ว่าได้จริงหรือเปล่าแสนหนึ่งนะคะก็วางหูไป ประมาณสักครึ่งชั่วโมงโทรศัพท์ดังวิ่งไปรับโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณสาธินีเหรอนี่หมอนะเฮ้ยหมอต้อยโทรกลับ นึกไม่ถึง หมอไหนคะ คำถามหมอไหนคะหมอต้อยกิฟฟารีนไงอุ๊ยนึกในใจหมอทำไมโทรมาทำไมเรายังเป็นวุ้นอยู่เลยเรายังไม่มีตำแหน่งอะไรเลยทำไม คงจะโทรมาบอกว่าไม่ได้หรอกแสนนึงอ่ะก็คงจะได้สักห้าพันนึกในใจคิดจินตนาการหมอบอกว่าคุณสาธินีหมอจะให้คุณคุยกับดรนารีนะดรนารีจะเล่าเรื่องของโครงสร้างของงานให้คุณฟังเล่าเรื่องของแผนอย่างคร่าวๆแล้วเล่าว่าต้องทำแบบไหนให้ฟัง คุยกับน้านายต่อ นะคะเพราะที่ฉันไปสมัครเองไงคะไม่มีแม่ทีมนะคะน้านายก็เล่าให้ฟัง จนเข้าใจพอสมควรใหม่ๆไม่ได้เข้าใจเยอะหรอกค่ะเหมือนทุกท่านนั่นแหละนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในหัวใจก็คือความเชื่อมั่น มากกว่าความเข้าใจอีกนะความเชื่อมั่นมันเกิดขึ้นมากกว่าความเข้าใจอีก ก็เลยเริ่มตัดสินใจที่จะลุยมันอย่างจริงจังนับตั้งแต่วินาทีที่คุยกับดรนารี ท่านคงได้ยินข่าวเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาออกข่าวครึกโครมนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยวันนั้นสามสิบเอ็ดเนี่ยดิฉันมีนัดลงภาคสนามกับทีมงาน สามจุดสาม ที่แปดโมงเช้าทีมงานโทรมาเลยฉันยังไม่ได้ออกจากบ้านแปดโมงเช้าบอกพี่ไม่ต้องมาบอกทำไมเหรอเอาแล้วพี่ไม่ดูข่าวเหรอบอกข่าวอะไรเนี่ยมีธงประเทศมาเลเซียติดเต็มไปหมดเลย สี่ห้าร้อยจุดทั่วสามจังหวัดแล้วทุกธงทุกจุดที่ติดธงเนี่ยมีระเบิดแขวนอยู่ที่ธงด้วย โอ้นะ ถามว่าสภาพความรู้สึกเนี่ยมันมันเกิดขึ้นละทีมงานเราแคนเซิลงานเราแล้ว พอประมาณสักสิบโมงอีกเจ้าหนึ่งโทรมาบอกพี่ไม่ต้องมานะก็เหตุการณ์เดียวกันเนี่ย ทำยังไงเพราะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายท่านก็คงรู้ว่ามันรุนแรงมากที่สุดจนกระทั่งว่าจังหวัดยะลาเนี่ย มีประชุมประจำเดือนซึ่งสามจังหวัดเนี่ยคือมีแต่น้านายลงไปเนี่ยนะคะพอยะลาจัดประชุมประจำเดือนในเดือนรอมฎอนเนี่ยดิฉันรู้ว่าน้านายจะลงไปเนี่ยต้องโทรหาน้านายเลยนะเป็นห่วงมากๆเลยเพราะมันเหตุการณ์มันค่อนข้างรุนแรงบอกน้านายน้านาย ไม่ไปไปก็ได้นะน้านายเลื่อนวันก็ได้นะน้านายบอกไม่เอาอะไปทำความดี <laughs> น้านายบอกสู้จริงๆน้านายของเรานะคะสู้จริงๆน้านายไปเพราะมันรุนแรงมากๆเลยในในเดือนรอมฎอนเนี่ยแล้วความท้าทายมันเกิดขึ้นในเดือนรอมฎอนท้าทายอันดับที่หนึ่งก็คือหนึ่งเลย เราไม่พูดถึงสถานการณ์ก่อนเราพูดถึงสภาพจิตใจอารมณ์นะคะบรรยากาศก่อนของสามจังหวัดเนี่ยบรรยากาศในเดือนรอมฎอนเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าบ่ายสองเนี่ยแม่บ้านจะเข้าครัวละ ตอนเช้าเขาจะตื่นสายถ้าคนไม่ได้ทำงานประจำนะเขาจะตื่นประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยนะ เพราะว่าเขาถือว่าคือเขาไม่ทำงานช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยถ้าเป็นร้านค้าร้านขายข้าวร้านอะไรเนี่ยเขาจะปิดเขาจะปิดร้านเลยเขาจะไม่ขายนะคะเป็นช่วงเดือนที่เขาเขาบอกว่าเขาจะทำความดีกันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะตื่นสายแล้วเขาจะเข้าครัวประมาณบ่ายสองนะคะนั่นบรรยากาศอันที่หนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือทีมงานของดิฉันจะตอบดิฉันว่า เดือนนี้ ผู้มุ่งหวังไม่ค่อยไหวไม่มีแรงฟังเวลาไปพูดกับใครเขาก็จะบอกว่าให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อน นั่นคือสิ่งที่ทีมงานจะต้องกลับมาตอบดิฉัน นะคะอันที่สองพอสภาพแวดล้อมทั่วไปเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยอารมณ์ทีมงานเป็นไงคะเป็นด้วย เพราะสามจังหวัดเนี่ยมีพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อารมณ์ทีมงานก็จะเป็นแบบนี้ด้วย นี่คือความท้าทายของตัวดิฉันที่ต้องผลักดันทีมในขณะที่เดือนรอมฎอนเราก็ยังมีการแข่งขันอยู่ เราต้องผลักดันทีมงานให้ได้เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งที่ดิฉันทำคือทำเป็นตัวอย่างเพราะตัวดิฉันเองนับถือศาสนาอิสลามแล้วดิฉันก็ถือศีลอดเช่นเดียวกันในเดือนรอมฎอนและดิฉันต้องปิดยอดตัวเองให้ทีมงานเห็นว่าพี่ทำได้ ดิฉันประมวลภาพ ไม่ได้เยอะแปดปีเนี่ยภาพการทำงานมันเยอะภาพที่ไม่ได้ถ่ายก็มีภาพที่อยู่ในความทรงจำก็เยอะนะคะแต่จะประมวลภาพทั้งหมดที่ให้ดูนี่จะเป็นภาพก่อนนะคะ ภาพทั้งหมดที่ให้ดูมันแทนคำพูดทุกคำพูดในเรื่องของวิธีการเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านได้เก็บเพราะดิฉันรู้ว่าบางท่านเนี่ยไม่ได้เคยทำแบบดิฉันเลยนะคะหรือบางท่านอาจจะทำดิฉันก็อยากให้มันทำให้มันเยอะขึ้นไปเพราะดิฉันทำเยอะมากถ้าดูตามภาพนะคะ นี่คือสถานที่ทำงานของดิฉันค่ะ ดิฉันนั่งศูนย์ไม่นาน ดิฉันไม่ค่อยจะอยู่ศูนย์นะคะหนึ่งชั่วโมงนี่คือถือว่าเหนื่อยละต้องถ้าถ้าต้องไปเคลียร์ไปซื้อของเนี่ยนะคะดิฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยนั่งศูนย์เพราะฉะนั้นสถานที่ทำงานของดิฉันก็คือเนี่ยค่ะ สถานที่ทำงานจะอยู่แบบนี้ ทุกทุกวันดิฉันไม่เคยสนใจนะคะว่าตรงนั้นมันจะเป็นอะไรเป็นที่ตรงไหนเขาบอกมาว่าเป็นศาลาประชาคมเราก็นึกว่าติดแอร์นะคะใส่สูทค่ะนะคะไปถึงร้อนตับแตกนะคะก็ทนนะคะห้องประชุมจัดไม่เคยขาดมีพาราไดซ์อยู่ทุกศูนย์นะคะมีพาราไดซ์อยู่ศูนย์โกลกนะคะกำลังจะเป็นสองพาราไดซ์แล้วนะคะมีพาราไดซ์อยู่ที่นราธิวาสสามพาราไดซ์มีพาราไดซ์อยู่ที่ปัตตานีสิบกว่าพาราไดซ์มีพาราไดซ์อยู่ที่จังหวัดยะลาอีกสองพาราไดซ์แล้วที่จังหวัดกระบี่กำลังจะเกิดอีกหนึ่งพาราไดซ์นี่คือพาราไดซ์ในสายงานดิฉันนะคะเพราะฉะนั้น การจัดประชุมจะมีเกิดขึ้นให้กับพาราไดซ์เหล่านี้ทุกๆศูนย์นะคะรวมถึง การประชุมประจำเดือนการแสดงความยินดีหรือการจัด walk แบบใหญ่ๆรวมกลุ่ม นี่คือวิธีการทำงาน นี่คือเรื่องราวทั้งหมด ที่ทำ แล้วได้มันมาทั้งหมดที่เล่าให้ฟัง พูดถึงว่ามันจะแทบแทนคำพูดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เนี่ย ได้ข้อสรุป ทำงานมาแปดปีลุยภาคสนามสุดๆผลักดันทีมงานให้ติดต่างประเทศมาเยอะมาก มันจึงได้ข้อสรุปค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าหลังเป็น Gold Star หนึ่งปี เราสามารถมียอดคงที่ได้ที่ สี่หมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น พี วี นี่คือข้อเท็จจริงเลย หลังจากเป็น Gold Star สองปีเราสามารถมียอดทีมกลางคงที่ได้ที่ เก้าหมื่น พี วี ท่านเชื่อไหมคะว่าข้อความนี้เป็นจริงได้ เชื่อไหมคะ ข้อความนี้มันสามารถเป็นจริงได้ถ้า เราทำงานสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพราะ การทำงานสม่ำเสมอและต่อเนื่องมันจะทำให้เราเกิดสมาชิกใหม่ในองค์กรเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นประสบการณ์การทำงานมีมากขึ้นมากขึ้นมันจึงทำให้เราต้องมียอดเพิ่มมากขึ้นถูกไหมคะ สิ่งแรกที่รู้สึกว่าไม่รู้จะไปหาใครสลิปคอมค่ะ สลิปคอมเอามาดูเลยปืด มีบางคนที่เราบริการแต่บางคนเข้ามาซื้อเองที่ศูนย์นานแค่ไหนแล้วที่ไม่เคยโทรศัพท์ไปหาหรือไปเยี่ยมเยียน นั่นคือแหล่งวัตถุดิบอันที่หนึ่ง คำว่าไม่รู้จะไปหาใครจะหมดไปทันทีถ้าเอาสลิปคอมมาดูแล้วเราจะรู้ว่าอุ้ยตายแล้วมาซื้อตั้ง สองพัน ไหนแวะไปหาหน่อยสิ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ อันที่สอง สมุดบัญชีรายชื่อ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่เคยเปิดดู ที่สมัครแล้วอ่ะที่เป็นลูกทีมเราแล้วอะค่ะที่ไม่เคยซื้อของหรือว่าซื้อของอยู่ที่เป็นสมุดบัญชีรายชื่อเนี่ยหลายคนบอกไม่รู้อยู่ไหนแล้วอ่ะพอดีมาซื้อของที่ศูนย์ก็บอกเน่คนเนี้ยลูกคนเนี้ยลูกคนนี้รหัสเนี้ยคีย์ตามให้หน่อยสิ มีหรือเปล่าแบบนี้มีไหม ไอ้มีโอ้ยทำไมมันเหมือนกันดีใจค่ะดีใจคนปัตตานีมีเพื่อนนะคะ สมุดบัญชีรายชื่ออยู่ไหนไม่รู้รหัสลูกทีมไม่รู้อยู่ไหนงานเอกสารไม่เคยทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ดิฉันจะให้เขาไปปริ้นในเน็ตเลยในเน็ตเราปริ้นได้แล้วนะคะทีมกลาง Gold Star ของเราเนี่ยว่าเรามีผู้บริโภคอยู่กี่คนปริ้นออกมาเลยค่ะแล้วมาดูเลยบางคนเนี่ยเราแทบจะลืมเขาไปแล้วด้วยซ้ำบางคนเรากลับไปหาใหม่แล้วชวนเขาสมัครใหม่พอกลับมาส่งใบสมัครปรากฏว่ามันเคยเป็นลูกทีมเราด้วยซ้ำอีนู่นก็ลืมแล้วว่าใครเป็นแม่ทีม ตอนไปหามันบอกโอ้ยพี่หนูสมัครแล้วแม่ทีมหนูไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้ใครนี่หนูจำไม่ได้เลยมันไม่เคยมาหา อีนี่ก็บอกว่าอืมเนี่ยน้องรู้ไหมต้องสมัครกับพี่อีนั่นน่ะมันไม่ได้เรื่องเนี่ยเห็นไหมดีนะที่พี่มาเนี่ยน้องจะได้พี่ดูแลพอเอามาส่งพี่แล้วนี่ลูกทีมพี่เนี่ยเอาตายห่าแล้วด่ากันไปแล้ว มีไหมคะมี น่าสงสารเนาะ นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ไปเยี่ยมคนที่เป็นลูกทีมหรือ downline เรา เหมือนที่ดิฉันบอกครั้งแรกเลยนะคะการที่เขาตัดสินใจสมัครนั่นหมายความว่าเขาไว้เนื้อเชื่อใจเรา เขาตัดสินใจสมัครทำไมกิฟฟารีนอื่นไปแล้วเขาไม่สมัครทำไมกิฟฟารีนนี้ไปแล้วเขาสมัครกับเราเพราะเขา อยากอยู่กับเราทำไมเราทำลายความไว้วางใจของเขาที่มีต่อเราทำไมเราไม่ดูแลเขา นะคะนั่นข้อที่สองเห็นไหมคำว่าไม่รู้จะไปหาใครหมดแล้ว ข้อที่สาม เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถเปิดผู้มุ่งหวังใหม่ได้นะคะ อยู่ที่เราเนี่ยจะฉกฉวยโอกาสที่มันมาหรือเปล่า นะคะดิฉันจะมีคนสมัครใหม่เข้ามาตลอดเปิด Bronze Star ใหม่ตลอดเวลาเพราะดิฉันเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราไม่ออกไปพบผู้มุ่งหวังเราจะเกิด Bronze Star ใหม่ได้ยังไงถ้าเราเปิด Bronze Star ใหม่ไม่ได้เราจะมี Gold ได้ยังไง ถ้าเรามี Gold ใหม่ไม่ได้เราจะเป็น Paradise ได้อย่างไร แล้วถ้าเราไม่มี Paradise ในองค์กรแล้วเราจะเป็น Diamond ได้ยังไง มันเริ่มต้นคือการพบปะพูดคุยกับคนและเปิดคนเปิดบรอนซ์ให้ได้ค่ะ จากผู้บริโภคจะกลายเป็นนักธุรกิจตามมา เพราะดิฉันมีมากมายเหลือเกินที่จากบริโภคนะคะกลายมาเป็นนักธุรกิจ บางคนเจ็ดปีบริโภคกับดิฉันมา ปีที่เจ็ดตัดสินใจที่จะทำสลิปคอมเขาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะทีนี้อาการที่ไม่รู้จะไปหาใคร ถ้าวิธีนี้จะช่วยได้ไหมคะพอช่วยได้มั่งไหมคะ พอจะช่วยได้ไปทำนะคะไปทำมันไม่เกินความสามารถของเราหรอกนะคะ เอาละค่ะ ที่ดิฉันบอกว่าทำไมคนหนึ่งคนถึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่สุดยอดในชีวิตของเขาให้ดิฉันฟัง ทำไมคนหนึ่งคนที่ก้าวเข้ามาในศูนย์แล้วเจอกันห้านาทีชักเงินปิดยอดไป หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทได้ ทำไมคนหนึ่งคนถึงตัดสินใจที่จะ ยอมรับให้เราเป็นแม่ทีมและตัดสินใจทำธุรกิจกับเราดิฉันเชื่อนะคะว่าถ้าพวกเรามีข้อมูลเหล่านี้ในในตัวเองเนี่ยมีมี มี ไอข้อต่างๆที่ฉันจะพูดถึงในตัวเองครบถ้วนทั้งสามข้อเนี่ยมันผ่านนะคะมันผ่านข้อแรก การที่เราพบคนหนึ่งคนจะเป็นผู้มุ่งหวังใหม่หรือผู้มุ่งหวังเก่าหรือสมาชิกเดิมอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องขายภาพลักษณ์ของตัวเราให้เขาเห็นให้ได้ เราต้องฉายภาพแห่งความสุขความสำเร็จ ความเปลี่ยนแปลงของเราความสวยของเราให้เขาเห็นให้จงได้ ดิฉันบอกได้เลยนะคะว่าถ้าไม่สวยห้ามออกจากบ้าน จริงๆ อยู่ในบ้านอยู่อย่างไรก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ก้าวเท้าออกจากบ้านแม้จะไปกินข้าวนอกบ้านต้องสวยค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจอใครบ้าง เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของความสวยภาพลักษณ์ของความดูดี อาจจะไม่ใช่เป็นคนสวยแต่เป็นคนมีบุคลิกดีเป็นคนที่ผู้มุ่งหวังหรือลูกทีมมองแล้วโอ้โหฝากชีวิตไว้ได้ ถ้าอยู่กับคนนี้แล้วฉันรุ่งแน่ ไม่ใช่อยู่กับคนนี้แล้วกูร่วงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ตรงนี้สำคัญที่สุด ความสำเร็จอาจจะยังไม่เกิดเพราะเรามาใหม่ แต่ความเชื่อในหัวใจมันจะฉายชัดถึงภาพแห่งความเชื่อมั่นภาพของความสง่างามภาพของบุคลิกภาพที่ดีมันทำให้ผู้มุ่งหวังสัมผัสได้ถ้าข้อนี้เรามีเราจะผ่านละสี่วินาทีแรกที่ผู้มุ่งหวังเห็นเราปั๊บเขาจะประเมินเลยปืดคนนี้คบได้ไม่ได้ แต่ถ้าเราไปแบบซอมซ่อสกปรกรกรุงรังเสื้อผ้าหน้าผมนะคะดูไม่จืดเลยสี่วินาทีแรกประเมินสแกนปั๊บเนี่ยโอเคคนนี้ผ่านไปเลยไม่เอา จริงๆนะคะมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของความสำเร็จต้องชัดเจนภาพลักษณ์ของความสวยต้องชัดภาพลักษณ์ของความเป็นเป็น brand ambassador ของกิฟฟารีนมันต้องฉายชัดนะคะข้อที่สองที่เราจะต้องมี ความเป็น professional ความเป็นมืออาชีพดิฉันเชื่อค่ะพี่น้องชาวกรุงเทพเก่งทุกคนถ้าเรื่องแบบนี้ เรามีความรู้เยอะมากเยอะกว่าพวกดิฉันที่อยู่สามจังหวัดซะอีกนะคะเพราะเราอยู่ใกล้แหล่งข้อมูลแหล่งความรู้ที่ดีเยี่ยมเรามีความรู้เรื่องแผนชัดเจนเรามีความรู้เรื่อง Product ที่ชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นลีลาการนำเสนอเนี่ย มันสำคัญค่ะมันจะทำให้คนที่มองเราเนี่ยเขาเห็นเราเป็น professional หรือเปล่าเป็นมืออาชีพหรือเปล่า นะคะตรงนี้สำคัญมากๆเลยถ้าเราดูแล้วไม่เป็นมืออาชีพเนี่ยอย่าหวังเลยว่าเราจะได้ใครมาเหมือนกันเราไปใช้บริการที่ไหนเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนนี้ดูบริการแล้วดูไม่ค่อยเป็นมืออาชีพเราก็จะเราก็จะไม่ประทับใจเราก็จะไม่สนใจผลิตภัณฑ์นั้นเช่นเดียวกันแต่ที่นี่ดิฉันมั่นใจนะคะว่าเราเก่งนะคะ ข้อที่สาม ต้องขายความภาคภูมิใจ ข้อนี้มันอยู่ในหัวใจ ข้อนี้มันเป็นความรันทดใจข้อนี้มันเป็นเรื่องที่อยากพูดอยากระเบิดมากๆเพราะ คนกิฟฟารีนเก่งแต่คนกิฟฟารีนเนี่ย ไม่ค่อยแสดงความภาคภูมิใจในบริษัทให้คนภายนอกได้รับรู้ จริงๆค่ะ ทำไมเวลาเราเจอแบรนด์อื่นหรือเราเจอธุรกิจขายตรงอื่น ทำไมเราต้องถอย แล้วกลับบอกว่าช่างมันให้มันทำมันมันไม่มีบุญเหมือนคุณหมอว่าแหละมันไม่มีบุญที่จะมาทำกิฟฟารีน ทำไมเราไม่ชี้แจงทำไมเราไม่แสดงความภาคภูมิใจว่าวันนี้เนี่ยกิฟฟารีนเนี่ยมีดีอะไร ทำไมเราไม่มีความภาคภูมิใจในการเป็นกิฟฟารีนของเรา นี่ดิฉันเจอเยอะนะคะมีทีมงานดิฉันหลายคนกลับมาเล่าพี่เนี่ยหนูไปเจอยี่ห้อนี้มามันบอกของมันดีอย่างนั้นอย่างนี้พอหนูจะอ้าปากพูดกิฟฟารีนนะมันมันก็พูดแต่ของมันหนูเกลียดจะพูดแล้วก็เลยกลับ ถอยมาแบบนี้ ท่ามกลางความไม่เข้าใจ ของฝ่ายตรงข้าม แล้วท่ามกลางความคลางแคลงใจของฝ่ายตรงข้ามว่ามันคงไม่มีดีมันถึงไม่กล้าพูด สำหรับตัวฉันเองนะคะออกภาคสนามทุกครั้งต้องจบงานคำว่าจบงานเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเยสเสมอไปไม่ได้หมายความว่าเขาต้องตอบรับเราเสมอไปถึงแม้เขาจะปฏิเสธแต่เขาต้องรู้ว่ากิฟฟารีนดีอย่างไร เขาต้องได้รู้ค่ะและที่สำคัญหากเลือกที่จะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นต้องยอมรับกฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จให้จงได้ดิฉันใช้เวลาทำงานแบบคนทั่วๆไปนะคะแต่ใช้หัวใจที่มุ่งมั่นใช้แรงบันดาลใจเป็นพลังขับเคลื่อนนะคะนี่คือสิ่งที่ทำตลอดเวลานะคะและที่อยากจะเล่านะคะตรงนี้ตรงนี้ขอผ่านนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลามันจะไม่ทันนะคะ นี่กราฟนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยไปได้มาจากไหนสักที่หนึ่งในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเลย หลุมพรางทางความคิดที่ทำให้คนไม่พัฒนาจริงไหมคะ กลัวก่อนตอนแรก จะทำกิฟฟารีนกลัวล้มเหลวกลัวไม่สำเร็จกลัวคนปฏิเสธกลัวสินค้าใช้ไม่ดีกลัวทำไม่ได้ กลัว พอก้าวข้ามความกลัวมาได้แล้วเริ่มทำงานในระดับหนึ่งเกิดความเคยชินเขาเรียกว่าติดหลุมสบายอยู่ใน comfort zone สบายแล้ว มีรายได้เดือนหนึ่งสองสามหมื่นพอแล้ว เริ่มเริ่มช้าลง เริ่มช้าลงนะคะและ ทำให้เราเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยช้ามากเพราะฉะนั้นวันนี้ก้าวข้ามความกลัวมุ่งมั่นสู่ชัยชนะอย่าคิดว่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะเพราะแท้ที่จริงแล้วมันไม่ได้หรอกถ้ายังไงก็ตามเรายังไม่มีอิสรภาพในเรื่องของเงินเนี่ยยังไงก็ตามเราก็ต้องเดินหน้าดิฉันจะจบแล้วนะคะธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจที่ต้องยอมรับว่าเราสามารถรับประโยชน์ได้จากทุกตำแหน่งที่เราอยู่ลูกทีมดิฉันคนนี้คุณอำไพพรยิ้มสุดเนี่ยนะคะเป็น Gold Star นะคะไหนคะตำแหน่ง อ่าเนี่ยค่ะ Gold Star นะคะรับเงินรวม ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือเงินปันผล บวกโบนัสเงินสดไปอีก แปดพัน บวกแต้มไปอีก ห้าพัน รวมผู้หญิงคนนี้รับเงินในเดือนที่สองหลังจากเป็น Gold Star ถึง หกหมื่น กว่าบาทนี่คือตำแหน่ง Gold Star เพราะฉะนั้น มันอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจที่จะทำมันแล้วหรือยัง นะคะอยากให้ทุกท่านเป็นเสือในสนามจริงทั้งสักทีนึงอย่าเป็นแมวเลยค่ะ สงสารนะคะ <laughs> เป็นแมวแล้วรวยช้าเป็นเสือเถอะนะคะคิดทบทวนให้ลึกซึ้งค่ะว่าเราใช้เวลาสิ้นเปลืองในแต่ละวันไปกับเรื่องอะไรบ้าง เราจะรออีกนานแค่ไหนที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริงลองคิดนะคะ ลองคิด ให้ชัดเจนเลยนะคะ ลองถามตัวเองอีกครั้งว่าเราได้พยายามที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วหรือยังถ้าวันนี้ยังตัดสินใจเถอะวันนี้ดิฉันเอาหัวใจมาพูดจริงๆนะคะทุกอย่างที่สอนทีมงานคือทุกอย่างที่พูดในวันนี้เลยทุกอย่างหัวใจ ทุกคำพูดที่พูดพูดด้วยหัวใจพูดด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้พี่น้องทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกๆคนนะคะมีอนาคตมีชีวิตมี ความสุขในการทำกิฟฟารีนอย่างแท้จริงมีเงินเต็มกระเป๋าอยากได้อะไรได้อยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากได้เที่ยวต่างประเทศก็ได้ไปพูดด้วยหัวใจจริงๆนะคะแล้วถ้าวันหนึ่งนะคะทุกท่านประสบความสำเร็จเราก็จะได้เจอกันบนเวทีใหญ่คือเวที Diamond Grand นะคะดิฉันอยากจะเห็นภาพนั้นจริงๆเลยนะคะแล้วเจอกันทักกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ
จบไปแล้วค่ะคุณผู้ชมกับการบรรยายบนเวทีของคุณสาธินีค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเป้าหมายในอนาคตอีกสักครู่เดียวค่ะ